สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่มูลนิธิทันตสาธารณสุข สานพลังสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ พัฒนากลไกการเข้าถึงบริการสร้างเสริมสุขภาพช่องปาก ให้วัยทำงานเข้าถึงสิทธิรักษาช่องปากค่ะ ทันตแพทย์สุธาเจียนมณีโชติชัย ประธานมูลนิธิทันตสาธารณสุขได้กล่าวว่า มูลนิธิทันตสาธารณสุขได้ร่วมกับสสส.ดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ซึ่งขณะนี้เป็นเฟสที่ สี่ แล้ว ในการจัดประชุมเพื่อพัฒนากลไกการเข้าถึงบริการสร้างเสริมสุขภาพช่องปาก และป้องกันโรคในช่องปาก กลุ่มผู้ประกันตนและกลุ่มผู้ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยข้อมูลจากการสำรวจสภาวะสุขภาพช่องปากแห่งชาติครั้งที่ เก้า ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า วัยทำงานอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี เข้ารับบริการทันตกรรมในปีที่ผ่านมาเพียง สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เหตุผลหลักที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ไปรับบริการ คือไม่มีอาการผิดปกติ ไม่มีเวลา กลัวการทำฟัน และไม่อยากรอนานจึงจำเป็นต้องขับเคลื่อนการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหา สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพช่องปาก และเพิ่มการรับบริการของประชาชน เช่น สิทธิในการรักษา เพิ่มความครอบคลุมของการให้บริการทั้งหน่วยให้บริการ ชุดสิทธิประโยชน์ รวมถึงโครงการใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการรักษาของสำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือสปสช.เพื่อให้ประชาชนสุขภาพดี อีกทั้งมีสุขภาพช่องปากที่ดีอีกด้วย
เพราะว่าเรื่องสุขภาพช่องปากของวัยทำงานเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ เอ่อทันตแพทย์มักจะพูดว่าปากคือประตูสู่สุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเรา จะกิน อาหารที่ดีได้ฟันเหงือกจะต้องแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สุขภาพช่องปากเนี่ยมีส่วนหนึ่งคือถ้าอาหารเราหวานมากนะครับ ก็จะนำไปสู่เรื่องของเบาหวานความดัน แล้วก็ตามด้วยหัวใจหลอดเลือดต่างๆ หรือเป็นเรื่องสโตรกที่จะเริ่มต้นที่การกิน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ามีสุขภาพช่องปากที่ดี ฟันแข็งแรงเหงือกแข็งแรงเนี่ยการเคี้ยวอาหารต่างๆ ก็จะละเอียดนะครับ แล้วก็จะทำให้ระบบย่อยอาหารต่างๆเนี่ยปกติ และสามารถดูดซึมไปสู่ร่างกาย และเป็นการสร้างพลังงานให้กับร่างกายได้ เพราะฉะนั้นสุขภาพช่องปากจึงเป็นส่วนที่สำคัญที่จะเอื้อให้สุขภาพโดยรวมเนี่ยดีขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราเริ่มดำเนินการก็คือว่าทำยังไงที่จะเพิ่มหน่วยบริการเข้าไปถึงประชาชนมากขึ้น สอง การทำเรื่องของ เอ่อ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของรถทันตกรรมเคลื่อนที่ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องการทำเรื่องของ เทเลเดน การให้ทันตกรรมทางไกลนะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปถึง เอ่อในบ้านเขาได้เลยเนี่ยทำยังไงที่จะสามารถพัฒนาตัวระบบ แล้วก็ตัวกลไกตลอดจน Facility ต่างๆ ในการที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถอยู่ที่บ้านและได้รับความรู้ และสามารถที่จะให้คำปรึกษากับเขาได้ที่โรงพยาบาลหมออยู่ที่โรงพยาบาล แต่ชาวบ้านอยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการร่วมกันได้ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความเข้าใจมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น และสามารถส่งต่อไปสู่หน่วยบริการ โดยมีการจัดเรื่องของคิวออนไลน์ ให้สามารถเข้าถึงบริการมากขึ้นทำให้เขาเพิ่มการเข้าถึงบริการ ตอนนี้ก็คือว่าทางสปสชนะครับ ซึ่งเขามีข้อกำหนดว่าปรับระบบ ให้สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยในการเข้าถึงบริการ เพราะฉะนั้นสปสชเขามีการจัดเรื่องของสามวิสิต ในการที่จะทำฟันตามคลินิกของภาครัฐก็ได้ หรือคลินิกทางเอกชนที่ขึ้นทะเบียนกับทางสปสชก็สามารถที่จะไปใช้บริการตรวจ แล้วก็สามารถขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันในสามวิสิตที่สามารถที่จะใช้ทำงานแล้วก็สามารถเพิ่มการเข้าถึงบริการในหน่วยบริการที่เป็นภาคเอกชนได้ด้วยครับ
ทางด้านนายแพทย์เฉวกสรรนามวาดผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพสสสได้กล่าวว่าการดำเนินการของสสสจะพัฒนาระบบข้อมูลเทคโนโลยีนวัตกรรมที่สนับสนุนการจัดบริการและสร้างเสริมสุขภาพช่องปากรวมถึงการพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพเพื่อขยายผลต้นแบบการสร้างเสริมสุขภาพช่องปากวัยทำงานในพื้นที่ใหม่อย่างน้อยสี่แห่งพร้อมทั้งสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพช่องปากผ่าน Facebook Fanpage ฟันดีๆที่เป็นช่องทางสื่อสารที่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันเพื่อป้องกันโรคที่เกิดในช่องปากค่ะ
ในเรื่องของแกนนำสุขภาพนะครับในกิจกรรมของวันนี้เนี่ยมีบุคลากรทางด้านทันตกรรมนะครับจากหลายๆระดับของบริการนะครับที่มา รวมกันนะครับมาดูข้อมูลนะครับมาหาแนวทางว่าจะจัดบริการยังไงที่จะทำให้คนเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในเรื่องสิทธิ์เนี่ยพื้นฐานเนี่ยมีสิทธิ์กันเป็นเกือบจะทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่าทำไมคนไม่สนใจที่จะไปมันมีความยากลำบากมีอุปสรรคอะไรยังไงทำให้ไม่ไปดูแลสุขภาพปากและฟันให้ให้ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาระดมสมองมาหาแนวทางร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้ปัญหาเหล่านี้คลี่คลายได้สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดโมเดลเป็นรูปแบบต้นแบบนะครับว่าบริการแบบไหนที่ประชาชนนะครับ เขามีความพึงพอใจแล้วก็เขาอยากเข้ารับบริการนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ารูปแบบเหล่านี้มันสามารถที่จะทำให้คนเข้าถึงได้มากขึ้นเนี่ยก็จะมีโครงการในระยะที่จะขยายผลหรือว่าในหลายหลายส่วนเนี่ยก็อาจจะสามารถนำไปใช้ในระบบบริการปกติที่กระทรวงสาธารณสุขและก็หน่วยบริการอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ไปใช้ได้ต่อเลยครับในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับว่านอกจากการจัดระบบบริการในแง่ของทางกายภาพจุดบริการต่างๆเนี่ยการที่จะ เข้าไปถึงในชุมชนหรือกลุ่มประชากรบางกลุ่มที่เข้าถึงยากเนี่ยนะครับมีรถหน่วยออกไปมีการประชาสัมพันธ์หรือรวมถึงที่จะมีแพลตฟอร์มทางดิจิทัลนะครับมีแอปมีการพัฒนาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาช่วยเสริมก็จะทำให้การจัดการต่างๆง่ายขึ้นครับในเรื่องของโซเชียลมีเดียที่ประชาชนติดตามข่าวสารต่างๆได้ได้ง่ายและก็เขาอาจจะคุ้นเคยเป็นประจำมากกว่านะครับก็เป็นช่องทางที่เราเห็นความสำคัญว่าควรจะใช้ประโยชน์ให้มากครับ